ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Latte Coffee House ครับ
การตกแต่งของร้านนี้นะครับพี่เป็นออกสไตล์แบบยุโรปยุโรปแต่ว่าไม่ใช่ยุโรปธรรมดายุโรป luxury
เจ้า
นึกภาพออกไหมแบบหรูๆอ่ะ
ก็จะหรูหราหรูหราหน่อย แต่ที่นี่นะครับเขาแบ่งเป็น2โซน
อ่า
ข้างในนะครับเป็นแอร์เย็นๆข้างนอกเป็นแบบ
ครับ
open air ครับผมแต่วันนี้เราขอนั่งกันแบบสไตล์ชิลๆท่ามกลางธรรมชาติครับ
โอ
นี้
ย
อันนี้เป็นลาเต้ร้อนค่ะ อันนี้เป็นบูคาราโซ
อ๋อ อันนี้ signature ของที่ร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หวานแล้วนะ แต่ว่าอยากได้ความหวานมากกว่านี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แต่ว่าพี่ขอเติมเป็นน้องได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ย
แต่หนูมีอะไรมาเติมความหวานให้พี่นะคะ
อันแน่ อะไรครับ
อะไรครับ
นี่เลยค่ะ
Teapot
Teapot ใช่ค่ะ
มี teapot แบบหลอดบีบให้ด้วยบีบความหอมมันอร่อยเข้ากันทุกเมนูครับ ที่สำคัญมันหวานมากกว่าเดิมเพราะว่ามีน้องเขาเติมให้
ถ้าคุณผู้ชมมาถึงเมืองจันทร์แล้วอยากได้ที่ชิลๆแวะพักเช็คอินถ่ายรูปเก๋ๆ Latte Coffee House เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมแนะนำว่าไม่ควรพลาดครับเพราะนอกจากการแต่งร้านที่ดูมีสไตล์แล้วไฮไลท์สุดพีคอยู่ที่บรรยากาศของแม่น้ำจันทบุรีนี่แหละครับ และเมนูอาหารรวมถึงของหวานของที่นี่ก็มีให้เลือกอย่างหลากหลายส่วนความอร่อยไม่ต้องพูดถึงผมนี่ยอมน้ำหนักขึ้น1วันเลยล่ะครับ ใครอยากจะมาชมชิลบรรยากาศของ Latte Coffee House เขารอต้อนรับคุณทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้ายาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยทีเดียว
อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามประกอบพิธีเททองหล่อกรมหลวงพิทักษ์ เทพามาศพระมารดาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถือฤกษ์วันชนะศึกเป็นวันมงคลตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมลดความรุนแรงในช่วงเทศกาลลอยกระทงติดตามข่าวนี้และข่าวอื่นๆได้ใน My News สวัสดีค่ะ พบกับ My News นะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 พฤศจิกายน 2562 นะคะใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลลอยกระทงเข้ามาแล้วนะคะหลายคนนะคะก็เตรียมมองหาวัสดุนะคะที่จะมาทำกระทงเพื่อไปลอยในวันลอยกระทงนะคะไม่ว่าจะเป็นการประดิษฐ์เองหรือแม้แต่จะไปซื้อนะคะวัสดุที่เป็นธรรมชาติอย่างขนมปังนะคะตอนนี้หลายคนก็มองหาร้านค้ากันไว้แล้วนะคะส่วนเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนั้นทางด้านตำรวจนะคะก็มีการเตรียมมาตรการอย่างเต็มที่ทีเดียวเดี๋ยววันนี้เราจะไล่เลียงนะคะในเรื่องของการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลลอยกระทงกันแต่ว่าข่าวแรกของเราในวันนี้ค่ะทางด้านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะได้มอบกระเป๋านักเรียนพระราชทานประจำปีการศึกษา 2562 นะคะให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 จังหวัดจันทบุรี ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดจันทบุรี นายวิทูรศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธีมอบกระเป๋านักเรียนพระราชทานประจำปีการศึกษา 2562 ให้แก่นักเรียนจำนวน 555 คน โดยมีประธานแม่บ้านมหาดไทย หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนสถานศึกษาร่วมในพิธีจำนวนมาก ทั้งนี้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 จังหวัดจันทบุรีนะคะจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยจัดการศึกษาแบบการศึกษาสงเคราะห์ให้นักเรียนอยู่ประจำในโรงเรียนมีบุคลากร ข้าราชการ ครู พนักงานราชการ ครูอัตราจ้าง และลูกจ้าง รวม 54 คน มีนักเรียนทุกระดับชั้นรวม 555 คนผลการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในปี 2561 ที่ผ่านมา นักเรียนมีผลการประเมินระดับชาติสูงขึ้นในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เฉลี่ยร้อยละ 6.11 มีผลงานที่ภาคภูมิใจของนักเรียนมากมาย ทางด้านวิชาการและกีฬาระดับประเทศ อาทิชนะเลิศการแข่งขันชักเกยอร์สากลรุ่นเยาวชนชายหญิง รางวัลเหรียญทองแดงการแข่งขันวรรณกรรมพิจารณ์งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนภาคกลางภาคตะวันออกเป็นต้น โอกาสนี้ค่ะเด็กนักเรียนก็ได้ร่วมกันกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและกล่าวสัญญาว่าจะจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตั้งใจเรียนกตัญญูต่อผู้มีพระคุณเป็นคนดีของสังคมมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองชุมชนสังคมและประเทศชาติต่อไป ขณะที่ทางด้านอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามจังหวัดจันทบุรีนะคะก็ได้มีการประกอบพิธีเททองหล่อกรมหลวงพิทักษ์เทพามาศนะคะพระมารดาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดยถือเอาฤกษ์วันชนะศึกนะคะเป็นฤกษ์มงคล ที่บริเวณอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงาม ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ได้จัดให้มีพิธีเททองหล่อกรมหลวงพิทักษ์เทพามาศพระมารดาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือว่าท่านแม่นกเอี้ยง หรือที่เรียกกันว่าฮกเฮี้ยง โดยมีพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นประธานเททอง นำข้าราชการประชาชนร่วมพิธี และมีหลวงพ่อสุพจน์วัดห้วงพัฒนาจังหวัดตราดและพระอาจารย์ตุ๊กแกวัดคมบางนำคณะสงฆ์ร่วมอธิษฐานจิตประกอบพิธี โดยถือฤกษ์วันชนะศึกหรือว่าวันที่วันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกู้ชาติเป็นวันมงคลประกอบพิธีทั้งนี้ก็จะได้มีการสร้างอนุสาวรีย์พระราชมารดาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกรมหลวงพิทักษ์เทพามาศท่านแม่นกเอี้ยง พระมารดาผู้ทรงเป็นขวัญและกำลังใจ ผู้ทรงเป็นต้นแบบถ่ายทอดความคิดอันเข้มแข็งแบบไทยจีน และผู้ทรงอยู่เบื้องหลังของการกอบกู้เอกราชเพื่อคนไทยของพระองค์นะคะ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เอาไว้ที่บริเวณอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงาม แล้วก็จะมีพิธีอัญเชิญขึ้นประดิษฐานในวันที่ 17 เมษายน ปี 2563โดยการจัดสร้างครั้งนี้นะคะก็มีคุณอธิชาติหรือว่าอ้ำชุมนานนท์นะคะและครอบครัวตระกูลแตงอ่อนร่วมเป็นเจ้าภาพจัดสร้างขึ้น ขณะที่ตอนนี้นะคะใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลลอยกระทงแล้วนะคะหลายภาคส่วนก็เตรียมที่จะมีการจัดงานแต่ว่าทางด้านตำรวจเองนะคะก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินประชาชนตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีค่ะจึงได้มีการปล่อยแถวนะคะเพื่อระดมกวาดล้างอาชญากรรมควบคุมลดระดับความรุนแรงของอาชญากรรมในช่วงเทศกาลลอยกระทงค่ะ ที่บริเวณลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองท่าช้างพลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจุนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ได้เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมเทศกาลวันลอยกระทงโดยพลตำรวจตรีเสถียรบุญค้ำผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีได้นำกำลังจากกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีท่าใหม่ขลุงแหลมสิงห์มะขามและเขาคิชกูฏพร้อมกำลังสนับสนุนจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีกำลังฝ่ายทหารจากกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดกองร้อยรักษาความสงบกองทัพเรือที่ 3 สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีและอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจำนวน 200 นายร่วมพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม เนื่องด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาค 2 นะคะได้ห่วงใยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่ออกมาลอยกระทง ลอยประทีปโคมไฟ ตามแม่น้ำลำคลอง หรือว่าตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ จึงได้มีการกำชับให้หน่วยปฏิบัตินะคะเข้มงวดกวดขันตามมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางนี้ก็เพื่อให้การปฏิบัติการแก้ไขปัญหาจราจร การป้องกันปัญหาอาชญากรรม การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี 2562 นี้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีจึงได้จัดระดมกวาดล้างอาชญากรรม ก่อนช่วงเทศกาลลอยกระทงในครั้งนี้ขึ้น นอกจากทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจะช่วยดูเรื่องของความปลอดภัยแล้วนะคะประชาชนและนักท่องเที่ยวเองค่ะก็ต้องระวังตัวด้วยนะคะเรื่องของกระเป๋านะคะยังไงก็ฝากเอาไว้นะคะอยู่ที่ด้านหน้านะคะหากว่ามีคนกรีดหรือว่ายังไงก็จะได้เห็นนะคะและที่สำคัญอย่าลืมค่ะร่วมงานประเพณีลอยกระทงแบบไทยนะคะ1ครอบครัว1กระทงแล้วก็ใช้วัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติค่ะพักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามเรื่องของการวางร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นของทางด้านเทศบาลเมืองจันทบุรีกันค่ะ
ตั้ม ชายผู้ซึ่งดื่มเหล้ามานานแล้วฮะ แต่ก็ยังดูปกติดีนะฮะ งั้นเราลองมาดูตับของตั้มกันดีกว่า ตับก็เหมือนแผนกที่คอยจัดการของเสียที่เข้ามาสะสมในร่างกาย นะฮะสภาพ ยิ่งดื่มมากมันก็จะยิ่ง พัง พังหมดแล้วฮะ ประสิทธิภาพของตับในการจัดการของเสียก็ค่อยๆเริ่มเสื่อม
ใช่
โชคดีที่เข้าพรรษาเนี่ยตั้มเขาวางแผนจะหยุดดื่ม
พิมพ์ลูกอ่ะ
อยู่ในบ้านอะ
สวัสดีครับที่นี่แผนกตับครับ
พักไปมันไม่มีประโยชน์ เราจะเมา
รู้ไหมคะ ตับเป็นอวัยวะที่สามารถฟื้นฟูใหม่ได้ ถ้าแค่คุณหยุดดื่ม ตับสามารถฟื้นฟูใหม่ได้ แน่นอนค่ะ ประสิทธิภาพการทำงานของตับก็จะดีขึ้นด้วย ตับสามารถฟื้นฟูใหม่ได้ ถ้าแค่คุณหยุดดื่ม
เลิกดื่มเหล้าเถิดครับพี่น้อง
ก็บอกเลยฮะว่าตับฟื้นฟูได้ ไหวไหมฮะพี่ตั้ม งดเหล้าเข้าพรรษา 3 เดือนนี้ทำให้ได้นะ สู้สู้สู้
กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อในช่วงที่ 2 ของ My News นะคะ อย่างที่ปุ๊กได้กล่าวไปตอนต้นนะคะ เรื่องของการพิจารณาร่างผังถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะพัฒนาจังหวัดจันทบุรีนะคะ ซึ่งทางด้านเทศบาลเมืองจันทบุรีเองก็กำหนดถึงการจัดประชุมประชาคมเพื่อที่จะพิจารณาถึงร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นปี 2561 ถึงปี 2565 ที่เพิ่มเติม นางสุกันดาสุทธิพัฒนกุลนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีนะคะได้เป็นประธานประชุมประชาคมเพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นปี 2561 ถึงปี 2565 ที่เพิ่มเติมเพื่อให้การพัฒนาด้านต่างๆเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนโดยมีนางตุลาอุณพงษ์ถาวรนายวิรัตบุญทรงรองนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกประธานสภาเทศบาลสมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการสำนักกอง หัวหน้าส่วนการงาน คณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองจันทบุรี หน่วยงานภาครัฐและเอกชน สื่อมวลชน และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี ร่วมประชุมณศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชั้นล่าง การประชุมในครั้งนี้นะคะก็มีระเบียบวาระที่ 1 ก็คือเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบโดยเทศบาลเมืองจันทบุรีก็มีการจัดประชุมดังกล่าวเนื่องจากว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเติมโครงการเพื่อบรรจุไว้ในแผนพัฒนาของเทศบาลซึ่งแผนพัฒนาฉบับปัจจุบันนะคะคือปี 2561 ถึงปี 2565 ที่ใช้อยู่นี้ได้ประกาศใช้เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2562 การเพิ่มเติมโครงการเพื่อบรรจุไว้ในแผนพัฒนาของเทศบาลตามระเบียบของการจัดทำแผนก็ได้กำหนดให้เทศบาลจะต้องมีการจัดประชุมประชาคมพร้อมด้วยคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองจันทบุรีเพื่อร่วมกันพิจารณาให้ความเห็นชอบโครงการที่เพิ่มเติมโดยจากการจัดประชุมนะคะก็มีผู้เข้าร่วมประชุมตามจำนวนที่ระเบียบกำหนดระเบียบวาระที่ 2 นั้นก็คือพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นปี 2561 ถึงปี 2565 ที่เพิ่มเติมก็คือ โครงการที่ขอเพิ่มเติมนะคะเป็นของเทศบาลดำเนินการเองจำนวน 12 โครงการและดำเนินการตัดโครงการที่ 9 ออกจากการพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นปี 2561 ถึงปี 2565 ที่เพิ่มเติมได้แก่โครงการปรับปรุงอาคารโรงพักสัตว์ชั่วคราวของสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการในปี 2563 ด้วยงบประมาณที่ตั้งไว้ 610,000 บาทเทศบาลอุดหนุนงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรประชาชนจำนวน 1 โครงการ ส่วนโครงการที่เกินศักยภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะจำนวน 5 โครงการโดยก็แก้ไขเปลี่ยนแปลงโครงการในเอกสารให้ถูกต้องได้แก่โครงการที่ 1 โครงการก่อสร้างอาคารเรียนโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี 2 สำนักการศึกษาดำเนินการจากในปี 2565 เป็นปี 2564 ด้วยงบประมาณที่ตั้งไว้นะคะ 26,814,000 บาท ส่วนทางด้านครุภัณฑ์ที่ขอเพิ่มเติมตั้งเอาไว้ในปี 2563 จำนวน 33 รายการ โดยแก้ไขเปลี่ยนแปลงโครงการที่ 32 กิ่งและขาจับโคมไฟจำนวน 41 ชุด ตามโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าส่องสว่างชนิดโคม LED ถนนท่าหลวง จากจำนวนเงิน 94,320 บาท 50 สตางค์เปลี่ยนแปลงเป็นจำนวนเงินนะคะ 94,320 บาท ซึ่งก็เป็นของกล่องช่างครุภัณฑ์ที่ขอเพิ่มเติมที่ได้ตั้งเอาไว้ในปี 2564 จำนวน 4 รายการครุภัณฑ์ที่ขอเพิ่มเติมตั้งเอาไว้ในปี 2565 จำนวน 1 รายการ ส่วนระเบียบวาระที่ 3 นะคะ เรื่องอื่นๆ ประชาชนผู้ร่วมประชุมได้มีการเสนอความต้องการ และสอบถามถึงโครงการและครุภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งได้ทำการชี้แจงประชาชนที่สอบถามเรื่องครุภัณฑ์ที่เพิ่มเติม ตั้งไว้ปี 2563 รายการพัดลมเพดานแบบโคจรและโต๊ะ เก้าอี้ของนักเรียนหลายรายการนะคะมีราคาแพงไปหรือไม่โดยผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี 2 ก็ได้ชี้แจงถึงราคา โดยสืบราคาจากราคากลางตามท้องตลาด การสอบถามเรื่องตลาดน้ำ โดยเทศบาลก็จะทำการผลักดันให้ตลาดน้ำศรีจันทร์ได้เกิดขึ้น เพื่อส่งเสริมคนในชุมชนให้ได้มีรายได้ และบริหารจัดการวางแผนด้านการจราจร ที่จอดรถให้เหมาะสม และประชาชนก็ขอติดตั้งเครื่องดับเพลิง ป้องกันอัคคีภัยในช่วงฤดูแล้งส่วนโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะกำหนดงบประมาณเอาไว้ที่ 200,000 บาท และการชี้แจงเรื่องงบประมาณเบี้ยเลี้ยงขออภัยค่ะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีก็ยังได้เชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะร่วมโครงการชิมช็อปใช้กระตุ้นเศรษฐกิจจับจ่ายใช้สอยและเดินเที่ยวตลาดนัดถนนคนเดินเทศบาลเมืองจันทบุรีที่จะจัดขึ้นในทุกวันอาทิตย์นะคะโดยจะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2562 วันอาทิตย์ที่ 26 เมษายน 2563 ก็จะมีการพิจารณาโครงการที่เพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลงที่ประชุมได้มีมติให้ความเห็นชอบเป็นเอกฉันท์เพื่อทางด้านเทศบาลเมืองจันทบุรีก็จะได้นำโครงการเหล่านี้นะคะไปดำเนินการตามระเบียบและข้อกฎหมายกันต่อไป และนี่ก็เป็นระเบียบและการประชุมของเทศบาลเมืองจันทบุรีนะคะเป็นทั้งในส่วนของการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มเติมขึ้นมานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นการพัฒนาเมืองจันทบุรีให้ก้าวหน้ากันต่อไปค่ะส่วนช่วงนี้นะคะอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะเกิดขึ้นมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงนะคะจะทำให้ภาคเหนือนั้นนะคะพบว่าช่วงเช้าๆจะมีหมอกติดตามได้ในพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนมีหมอกบางในตอนเช้าและมีฝนบางแห่ง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับภาคใต้ยังคงตกต่อเนื่องนะคะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมไว้ด้วย อันหนึ่งพายุระดับ 3 โซนร้อนนากรี ปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนกลาง พายุนี้เกือบไม่เคลื่อนตัวนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก โดยคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ในช่วงวันที่ 10-11 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งพายุนี้ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยในระยะนี้ ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบนและเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ไทยตอนบนมีหมอกบางในตอนเช้าและมีฝนบางแห่ง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้นั้นยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนทางด้านภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ My New ที่นำข้อมูลเสนอคุณผู้ชมให้ได้รับทราบความเคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพรุ่งนี้เวลาเดียวกันกลับมาพบกันได้ใหม่ สวัสดีค่ะ
ลดเร็วเท่ากับลดตายความดีที่คุณทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
การจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าของ PEA กระทรวงมหาดไทย โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA มีแผนการดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมที่พาดอยู่บนเสาไฟฟ้า โดยได้ประชุมร่วมกับกสทช.และผู้ประกอบกิจการธุรกิจสื่อสาร เพื่อกำหนดแนวทางในการดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสาร เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2562 ที่สำนักงานใหญ่ PEA PEA มีแผนการดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสาร ครอบคลุมทุกพื้นที่ 74 จังหวัดทั่วประเทศ จำนวน 4,821 เส้นทาง คิดเป็นระยะทาง 9,500 กิโลเมตร โดยมีเป้าหมายการจัดระเบียบสายสื่อสารในครั้งนี้คือ นำสายสื่อสารที่ไม่ได้ใช้งาน หรือสายตาย ลงจากเสาไฟฟ้าทั้งหมด ซึ่งจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในกลางปี 2563 โดยจะดำเนินการ Kick Off เริ่มรื้อถอนสายที่ไม่ได้ใช้งาน หรือสายตายออกพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันที่ 25 กันยายน 2562 นี้ โดยมีขั้นตอนดำเนินการดังนี้ 1. PEA กำหนดเส้นทาง วันเวลาที่จะดำเนินการ แจ้งให้ผู้ประกอบกิจการธุรกิจสื่อสารทราบ 2. ผู้ประกอบกิจการธุรกิจสื่อสารทุกราย ดำเนินการสำรวจ พร้อมติดเทปแสดงสัญลักษณ์ marking สายสื่อสารที่มีการใช้งาน 3. PEA สำรวจจำนวนสายสื่อสารคงเหลือ เพื่อเข้าดำเนินการรื้อถอนที่ไม่ได้ใช้งาน หรือสายตายทั้งหมดลงจากเสาไฟฟ้า โดยมีหน่วยงานฝ่ายปกครองในพื้นที่ร่วมเป็นสักขีพยาน และผู้ประกอบกิจการธุรกิจสื่อสารมารับสายที่ถูกรื้อถอนลงกลับไป 4. PEA ดำเนินการจัดระเบียบ โดยนำสายสื่อสารคงเหลือที่ยังคงใช้งานขึ้นคอนสื่อสารตามช่องที่กำหนด เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยต่อไป ทั้งนี้ PEA จะเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการ โดยคิดค่าใช้จ่ายกับผู้ประกอบกิจการธุรกิจสื่อสารตามสัดส่วนของจำนวนสายสื่อสาร โดยการดำเนินการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างเสถียรภาพ ความมั่นคง ปลอดภัยของระบบไฟฟ้า สร้างภูมิทัศน์ที่สวยงาม ส่งผลต่อภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศ และเอื้อต่อการท่องเที่ยวภายในประเทศ อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในการสัญจรใช้รถใช้ถนนอีกด้วย ทั้งนี้ PEA จะดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสารแล้วเสร็จทั้งหมดในเดือนมิถุนายน 2563